สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมไข่ย้อยครับ วันนี้ผมจะมาแจกมอดเกมดรีมลีกซ็อกเกอร์ 2017 นักเตะอัพ100บวกเงินนะครับเป็นทีมเชลซีผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เราก็ทำการแตกไฟล์เลยนะครับ แตกไฟล์ไปที่นะครับ รอมันสักแป๊บ มาก็กด เพิ่มเติมอีกครับ แล้วกดย้ายไปที่ Android Data ครับ แล้วก็ตัวเกม แล้วก็กดตกลงเลยนะครับ นำไปใช้ทั้งหมดนะครับแล้วเขียนทับ รอสักแป๊บนึงครับ ช่วงระหว่างรอนี่ก็เป็นคลิปใหม่ของผมนะครับคลิปแรก ช่วยกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ
ไม่มีอะไร ไหน
แล้วก็ไปดูตัวเกมในเกมดรีมลีกกันเลยนะครับ
ได้ไหม
นี่ครับเราก็ได้จริงนะครับนักเตะอัพ100เงินด้วยครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ช่วยกด ซับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีคนเกิดเยอะผมจะมาแจกเกมอื่นอีกนะครับขอบคุณครับ